สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เราไปดูความงอนความอ้อนของพี่ไมค์กันนะคะ อ้อนน้องให้น้องคิดถึงนะคะ ไม่งั้นบักหลาตัวประกันโดนแน่ๆเลยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะอ้อนน่ารักขนาดไหนนะคะ
คนไม่เอาบักหลาไป ฝากถึงน้องเพลงพิมพ์ลดา ไปขอนแก่นนะคะ กลับมาบักหลาใส่แตกแท้ <laughs> เลยจะย่างบักหลากิน นี่นี่นี่บักหลานี่ก็จะย่างกิน นะ โอ้ว่าเป็นอย่างเอื่อยแพ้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 บักหลาเด้บักหลาดูเบิ่งดิล่ะนี่เห็นบ่มึงหนามันนี่นี่เห็นบ่โอ้เอื่อยแพ้เอื่อยแพ้เด้อน้องเพลงพิมพ์ลดานะ กลับมานะ บักหลาใส่แตกแท้นี่นี่นี่มันกินหอนบ่นี่นี่บักหลาเดี๋ยวกินหอนบ่เอ้าอู้ตกใจเว้ยประตูเธอประตูกระตาหนูเสีย เพราะว่าอันนู้ออกไปก่อนนางเพลงพิมพ์ลดาจะออกไปนะคะ กลับมาจากขอนแก่น เจอแน่น้องเพลงพิมพ์ลดามื่อนี้หนูกลับแม่มีโมโหไปใส่ดีไปร้านยี่สิบบ่แม่เอาเมื่อย
แม่จะเบิ่งหมดสั่งอาหารมานะ
เก็บบ่แม่อยากกินยำอยากกินตำบักหุ่งราคาล่าสุด
พกหอดอันนั้นมา
สาหร่าย <laughs> พวกหอดสาหร่ายขาวมากค่ะ
แช่สลาย
<laughs> นะคะ เจอกันเลยนะคะ งาน meeting นี้สนุกแน่นอนนะคะ มีพื้นที่ให้ตีลังกาเลยนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ ฝากถึงน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ ถ้าว่าคิดหอนเอื่อยบักลาใส่แตกแท้
ไอ้ตา
เล็กรู้สึกจั่งใด
รู้สึกว่ามาแม่ มาเร็ว
แค่มาเหรอ แค่มาเหรอ
จั่งใดจั่งแล่นลงอันนี้
แต่ได้ถอดเกือบเรียนออกมาเขามาในมือมาอีหยัง
เจ็บไหมเอาไหม
มึง
เดี๋ยวนะสิข้าคุบ
โอ้โอ้
เล็กรู้สึกจั่งใดเล็ก
เพิ่นว่าบ่เคยเล่นจักเทื่อเพิ่นว่าบ่เคยเห็นว่าซั่นเพิ่นว่าเลยแล้วเออรู้สึกว่า
แต่งตัวมาแม่ยังกับพี่พี่คือท่าแต่
นั่นล่ะ นี่ นี่ อีกฝั่งนึงน่ะเห็นทั้งสองฝั่ง
บ่ให้เราเป็น
เล่นบ้านบอดไว้ว่านว่าแม่นั่น
ไอ้พี่เอามา
บักลาทาเอ่ยเพลงไงเด้อ น้องไม้คนสวยเอ็ดหยังบักลาเด้อ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ